ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พรานโจ๋ครับ กับน้ำมนต์พาลุย พามาใส่เบ็ดห้วยลักนาง มื้อนี้มาลุยห้วยลักนางครับ มาเบิ่งมาลุ้นซอยกันครับพี่น้องว่าจะได้ปลาหรือบ่ได้ แต่ว่าปลาที่เขาเอาลงเหยาะลงหยังไว้ สังเกตบ่ครับ บ่อนบึ้มบั้มบั้มอยู่ตัว จักกินเบ็ดบ่กิน เพราะว่าฟ้าก็ฮ้องบึ้มบั้มบั้มอยู่ คันปลาบ่ได้ก็ คันฝนตกมาสิได้ไต่กบไต่อึ่งแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง
นี่บ่พรานโจ๋ ห้วยเฮานี่เฮาสิไป
แม่นนี่แหละครับ ปลาว่อนหลายอยู่ เขาเจ้าใส่เฮือไว้ ไถนาก็ว่าปลาเหลือหลาย
อ๋อ
ตัวจักสิกินเบ็ดบ่กินก็มาลุ้นกันพี่น้อง
ครับ เอาจังใดมาติดตามกับพรานโจ๋ครับพี่น้อง
แต่ว่าฟ้าก็ฮ้องอยู่กัน
เออ ฟ้าฮ้องเนาะ
เออ คันบ่นั่นก็สิไต่กบแล้วครับ
<laughs> ฮวกรุ่นกำลังพอดีบ่
แม่นครับ เพราะว่าอันตะเว็นตกดินเนี่ยก็เฮาก็สังเกตเบิ่ง คันน้ำมันเย็นเฮาก็ใส่ได้ คันน้ำมันฮ้อนหลาย มันสิเฮ็ดให้ฮวกเฮาตายครับ
ครับผม นี่ละวิธีการใส่เบ็ดครับพี่น้อง
เพราะว่าใส่ก็ระยะส่ำนี้แหละ ให้ฮวกมันขึ้นมาหายใจได้ครับ คันใส่หลวมหลายมันอาจสิตาย มันขึ้นลอยบ่ได้ ครับ ใส่เหยื่อฮวกก็ที่สำคัญคือว่าอย่าให้มันของมันหยังนะครับ เพราะว่าฮวกมันขึ้นมาหายใจไว้มันสิตายได้ ถ้ามันตายแล้วมีแต่ส่วนมากก็สิแม่นแมงตับเต่าแหละครับมากินมัน กินมันแล้วก็ต้องไปถ่ายเหยื่อใหม่อีก เพราะว่ามันก็สิเสียเวลาของอีก คันปลามาพ้อมันก็สิ คันเหยื่อมันตายปลาบ่ค่อยอยากปานใดครับ เพราะเขาอยากว่าห้วยนี้มีปลากดปลาหยังก็ คันฮวกนี่มันสิมักอยู่ครับปลากด
การใส่เบ็ดผมก็บ่ใส่ห้าง
เอาครับ หม่องนี้ก็ปลาเป็นแต่เขามากินเบ็ดดีครับนี่ครับ มันเป็น
นี่มันเป็นการอยู่มาใส่เบ็ดต่อหลังนี่
หอยศอกไว้ แต่ว่าผมบ่ถนัดครับ
ครับนี่
ทางคนเขาหอยศอกหอยหยัง
มาลำดี มาอยู่ที่บ้านผมนี่ครับ
พี่น้องครับ ก็ยามแลงนะครับ พี่น้องเฮาชาวไร่ชาวนาก็ไล่งัวไล่ควายเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง
เอาครับ วันนี้ก็หลังสุดท้ายแล้วครับเนี่ย วันนี้ถามมาลุ้นกันรอบยามครับ เพราะว่าฝนก็เดี๋ยวมาแล้ว วันนี้ลงใส่ในห้วยวันนี้ครับ ถ้าเกิดฝนตกมา เขาปล่อยน้ำมานี่ จักสิเอาเบ็ดได้บ่ได้ครับ จักสิจำเบ็ดเจ้าของได้บ่ โอ้ พูดนะ เหลี่ยมมุมมับอยู่ฟ้ากันเลย เอาครับ บัดนี้ถ้ามาลุ้นตอนยามนำกันนะครับ บัดนี้นะครับ
เอาพี่น้อง บัดทีนี้พรานโจ๋ก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาจังไดก็ถ้ามาลุ้นตอนยามนำกันครับ เนาะพี่น้อง แล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงแล้วพรานโจนี่
ว่าสิบ่ 6 โมงครึ่งแล้วบ่ครับ
อ๋อ 6 โมงครึ่งแล้วครับ โอ้ 6 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง
2 ทุ่มหมดแล้วครับ
ครับพี่น้องครับ ท้องฟ้าเริ่มครึ้ม เริ่มนั่นมา คือยังฝนสิตกนะครับพี่น้อง ครับผม
ม่วงกันให้หน้าอย่าปลูกไว้ แต่ว่ากันไว้ป้ายจังได๋สิบ่แพงเด้อครับเนี่ย นี่จังได๋บ่แพงบ่เหรอ แม่น้ำมนต์พารวยเขาเจ้าแพงบ่เนี่ย
โอ้ย ก็กินด้ามหน่วยเขาเจ้าบ่แพงดอก เขาบ่ได้เอาไปขายเนาะ เอาด้ามหน่วยแหม
หน่วยนึงวะครับเนาะ
เออ เอาจักหน่วยไปกินจักหน่วยก็ได้ตัว บ่ได้เอาของอีพ่ออีแม่เฮาหลายเนาะ
ไปเด้อ
ขอให้เด้อพ่อเอ้ย ขอหน่วยเดียวดอกพี่น้อง
เอาขึ้นมาอีกไปตาม
โอ้ครับ พรานออดเพิ่นก็กินม่วงครับ กินม่วงบ่พรานออด ให้พี่น้องเขากินหน่อยนะ
กินม่วงกันพี่น้องมา
โอ้ กินบักม่วงเป็นตาแซ่บขนาดเลยครับผม
บ่ได้ใส่ไว้มันเจ้าสามหลังจังสิไปขอดอก
ให้เลย ให้เลย
สามหลังกัน
หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วครับพี่น้อง พรานโจก็พามายามเบ็ดแล้วครับ ครับผม โอ้ บ่มีหยังกินเลยพี่น้อง ครับ พรานผ่านมาหลายหลังแล้วครับพี่น้อง มิดจีรีครับผม
ปลามันถ่าฝนบ่
ปลาถ่าฝนบ่
เขียดบ่ เขียดไปเบ็ดบ่ โอ้ย
โอ้ เขียดบักแกะ
โอ้ พี่น้อง แก่นไปบวชอยู่บ่นี่ก็ได้ ไปคนงานบ่เนาะ
มิดจีรีครับพี่น้อง คันนี้ก็ได้ ครับ บ่หลอนครับ
พอมายามให้พอทั้งหมด เนี่ยพวกแสงที่มันกินได้โดนเตียบเนี่ย
ไป กลับไป เอ๊ะ มิดจีรี โอ้ มิดจีรีคือเก่าพี่น้อง
โอ้ ใส่ยามมาสุดท้ายหัวตะหลอน หลอนหลังเดียว
เอาหลังนี้หลอนเนาะ หลังนี้หลอนพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าปลาหยังมาสวบ บ่ติดครับ บ่มีแนวให้เห็นเลยครับพี่น้อง
อันนี้หลอนยังว่าพอมีลุ้นอยู่เด้ว่าปลาจะกินเบ็ด นี่เรียนตะไลบ่หลอนนะ พี่น้อง รอบแรกบ่มีหยังจักตัวเลยครับ เบ็ดประมาณว่า 30 หลัง หลอนอยู่หลังหนึ่งครับ
บ่ได้ปลาเลยเห็นปะ
ว่าครับ วันนี้กลับไปเถียงนาก่อน มันโดนเติมแล้วที่มายามมันเหมือนมายามแล้วคนรู้จัก
อ่ะ ขึ้นถนนเลยเฮา
ไปผิดแล้ว ครับ ยังไง
ห้วยติดทางครับพี่น้อง ก็มีทางแดงให้ย่างครับ
ย่างง่ายขนาด
โอ้ย รอบแรกครับพี่น้อง บ่ได้ปลาจักตัวครับ ตัวเดียวก็บ่ได้ครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วครับมายามไปกับพานโจพี่น้อง นี่ครับ
ปลาน้อยปลาน้อย
เฮ้
ปลาน้อย
เอาพี่น้องเอายามขั้นแรกก็แหกมันนะครับผม ปลาข้าวหน่อยครับ
โอ้ตัวนี้เขาไปกินหมดแล้ววะ เหลือแต่ลูกมันไปในมึงเนี่ย
ครับ <laughs> โอ้ยครับพี่น้อง
มึงเนี่ย
เลนแล้วครับนี่
เหรียญตัวเนี่ย จำปูมือนี่ไหม
โอ้ยครับอ่ะสะสมไปครับพี่น้อง
มันตัวใหญ่เขาเอาไป
ตัวนี้เขาเอาไปกินแล้ว
วนเสี้ยนเนี่ยเอาไปกินว่าตัวใหญ่
นี่นะครับผม เงี้ยหวก
เออมันกินตั้งหัวกันแหละ
อ่ะมาแล้วครับมาแล้วแหกมาแล้วครับพี่น้อง
เจ้าของหวยเขาเอาคือว่ามีปรากฏคือ <laughs> ว่าพี่
มีท่านได้ตอบรับผมเลยตัว มันง่ายๆเดี๋ยวเท่าเหลือแต่ขาวจ้าชาติอยู่
ร้อนบ่ละบัดเนี่ย
เอาครับพี่น้องพ่ออีกแล้วครับปลายังนอนปลายังพันเจาะ
โอ้ย ไอ้ก็ตัวน้อยแต่บ่เนี่ย
ฮะ โอ้ปลาเสียมพี่น้อง
โอ้ปลาบึกปลาบึกกันลูกปลาบึกพี่น้อง
โอ้ปลาเสียมหน่อยครับ
ไปเสียบ
นี่ครับ โอ้ยปลาเสียม้
โอ ย
เอาพี่น้องเขาเบิ่งดู ดินเถอะ
ครับปลาเสี่ยมครับ
โอ้ปลาเสียม
กันใหญ่มากอีเป็นปลาข้าวเลยครับทุกนะ อันนี้ตัวน้อยนั้นได้เป็น
ปลาเสียมครับปลาเสียมหน่อย
ปลาเสี่ยม
ปลาเสียมหน่อยครับ อ่ะแหกมันแล้วครับพันโจ
โอ้คือจัง ตุ้มตัวใหญ่เหียเขาไปกินหมดแล้วบ่
ฟังคุณเป็นน้ำมนต์กับ พานโจครับพี่น้อง พยายามเรียนด้วยกันครับผม
นี่สวงไล่ยังนอนอยู่นี่
ของง่ายเลยวันนั้น พันเกี่ยมสู้ๆครับพันเกี่ยมโห่
ครับพี่น้องขั้นนี้ก็ยังส่งเป็นหยุดๆเนาะ
มัน ปลาหน่อยละบาดนี่โอ้โอ้โอ้
โอ้ยใครท่านเถอะวะ
ไปยังเพิ่นไปยัง
ครับพี่น้องไปยังน้อย ตอนขึ้นส่งควายโจ ปลาเสียมหน่อยอีกแล้วครับพี่น้อง้
โอ ยปลาเทียมน้อย
เออปลาเสียมหน่อยอีกแล้วครับผม โอ้ ห่วยนี่ปลาเสียมหน่อยหลายเว้ย นี่ครับ
โอ้ตัวใหญ่เขาเอาไปกินหมดแล้วบ่
ตัวนี้ไปกินหมดแล้วบ่
แต่ลูกมันตัวนี้เฮ็ดจังไดล่ะบัด
ปลดแล้วหลายตัวกระมกเลย
ใช่เงี้ยทุกหลังทุกหลังเลยครับ
อ่ะพี่น้องครับโอ้อยากมาเรื่อยแล้วครับตอนนี้มาขั้นสุดท้ายแล้วครับผม เป็นไงโจวันโจขั้นสุดท้ายเป็นไง
สุดท้ายครับ ขั้นสุดท้ายวันนี้จักสิเป็นจังได๋บ่คือยังลากมาบ่ร้อน
โอ้ ใหญ่ไม่ใช่บางมันเปลี่ยนใช่
ใหญ่พี่ละ
ใหญ่แล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
รุ่นเดียวกันครับพี่น้อง
ปลาเทียม
ไป เด็ดสามตัวน้อยๆ นะครับ
นั่นเด้ นั่นเด้ เบ็ดไผ่น่ะ
อันนี้เบ็ดจานเจียม
ฮะ
ไปนอนกิน
ครับ หัวก็โยน
ตอนนี้พรานยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
จักหมานบ่หมานแล้วครับ ครับ เบ็ดก็ค่อยทยอยทยอยออก
โอ้ย บนหยิบมาตั้งแต่ที่แรกคุณเดียวนะ
เออ ที่แรก
โอ้ ครับ
รอบสุดท้ายเท่านั้นแหละ
ได้เบ็ดหัวปีมันก็มีเสียงที่เรียกอะไรพอลุง
เดี๋ยวครับพี่น้องไปนำกันหลายคนจังม่วนครับ จังบ่ย้านผีครับผม
ครับ
ไปจังซี่ล่ะ ชีวิตของคนเฮามันอยู่ในป่ามันดงไปผู้เดียวบ่ได้ดอก บักอ่างมันหลาย เออ
มากันหลายคนอยู่ครับพี่น้อง สี่คนห้าคนครับผม
กล้องอย่างนี้หนึ่งเอา เข้าแตก
ครับ
แต่งานว่ามัน
โอ้ เพิ่นได้ใส่เงี้ยขี้เดียนนะครับ
มันดีใจหลาย
พรานเยี่ยม <laughs> แต่ว่ามีแต่ปลาเสียมน้อย
คือแห้งหลายไข่ผมเนี่ย
มีแต่ปลาเสียมน้อย ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง ครับ
เป็นไงสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไง บ่เอาไม่เอา เนี่ยน่ะ ไปทางบ้านหลายก็ติดต่อทางพี่เด้อ ให้เบอร์โทร
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย
เป็นจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไงบ่นี่ ไปยึดไปยาเขาเจ้ามาเนี่ย เบอร์โทรของในป่าหลาย
ๆ คลิปนี้เขาเปิดตัว
เขาเปิดตัวเลยทุกบาทนี่ อุ้ย ที่การออกงานครั้งแรกนี่ เปิดตัวเมียกูคือหัวเขาเนาะมื้อนี้เนาะ
พรานโจเฮาแล้ว ส่งคือว่าตัวแรกที่ช่วงดินแห้ง พอดีดินค่อยลง ค่อยลง ว่าเสียมหน่อย
จะคิดเบิ่งเอาสิเบ็ด เบ็ดกับบ่ดินเลย จะคิดรุ่นจังได๋
ได้หาแต้มเลย
โอ้ หารถเนาะ อันนี้ประมาณอีก 5 เดือนครับ <laughs> จังสิได้โลครับ อันนี้ก็ลูกปลาขาวครับนี่ครับ ลูกปลาขาว นี่ลูกปลาขาวมาสองตัว ซุมนี้ก็อีกโดนเติบครับ จังสิใหญ่ จังสิเป็นโลครับ
นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานไปเมื่อกี้นี่
ปลาขึ้นปลาอยากครับ
<laughs> นี่ครับ พรานโจ ผลงานพรานโจครับพี่น้อง โอ้ย ดูครับพี่น้อง
ครับ ผสมกับฮวกนะครับ
ซื้อฮวกขีดละ 40 50 บาทครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ ใส่บักคอหน่อย อ้าว ใส่ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พรานโจเพิ่นก็กู้เบ็ดแล้วครับ
ครับ กู้แล้วครับ ประมาณกู้เมื่อนอนบ้านหมดแล้วครับ
บ่คืนบ่พรานโจ
ครับ
ครับ ร่วมกับพัดวีวีพี่น้อง
แม่นบ่ตัวฝนสิมาเดี๋ยวทางปุ่นนั่นบ่
ครับ พรานโจเหลียวเบิ่งทรงแล้วพี่น้อง บ่คือ ก็สิกลับบ้านไปเสียบชาร์จไฟไว้ บางเทื่อฝนตกรอบเด้อพี่น้อง ก็สิ
ไต่อึ่งบัดนี้
ไต่อึ่งครับ คันนี้ก็มิดจิ้มริม บ่มีหยัง
เอาฮวกเขาปล่อย
ครับ
คันนั้นก็จิ้มริมอีก
คันนั้นก็จิ้มริมอีกพี่น้อง โอ้ มีแต่คันจิ้มริม จิ้มริม จิ้มริม
บ่มีหยังเกิดขึ้น
โอ้ย หยังเกิดขึ้นเลย
เอา ปล่อย
เอาพี่น้องครับผม ตัวนี้ก็ว่านกู้เบ็ดมา เหลืออยู่สองคันพี่น้อง
เงียบกริบคือเก่าครับ
โอ้ คันนี้ก็เงียบกริบ
ซ้ำเอาฮวกมาปล่อยครับพี่น้อง มันเป็นกบ
โอ้ย เอา ขยันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันต้องมีมื้อสักมื้อละ มื้อ
ของเฮา
มื้อเป่งๆ เนาะ
แม่น
มื้อของเฮาแล้ว มันต้องมีมื้อของเฮา
ต้องมีสักมื้อละ
ต้องมีสักมื้อหนึ่งละ
เรียบร้อย ฟ้าวมาเด้อนั่นนะ ไอ้นั่นนะ
ล้างเบ็ดแล้วครับ พรานโจ๋พี่น้อง
ไม่ ทำงานต้องแข่งกับเวลาตัว มันบ่ม่วน
แม่น สิพยายามซ่าๆ จั่งใด๋ ปลาบ่มี ฟ้าวกู้เบ็ด ฟ้าวไปหานอนบ้าน อยู่บ้านแล้วเนาะ บางเทื่อฝนตกช่วงตี 1 ตี 2 ก็ได้ออกมาหาไต่กบไต่ปลาทั่ว
หลุมปลาบ่เนี่ย หลุมปลาเนี่ยหม่องกบไต่ก็อยู่
เอาครับพี่น้อง มาที่นี่ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับ พรานโจ๋เตรียมของสิกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง บ่หมานครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับ เอาไว้มื้อหน้านะครับพี่น้อง บางเทื่อมันหมานครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ น้ำมนต์พาลุยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง กดติดตามให้น้ำมนต์พาลุยนะครับ เอามาเบิ่ง
พี่น้องไปกลับบ้านไปนอนบ้านหมดครับ บัดนี้เบิ่งไฟหน้าครับ จะมารอลุ้นกันไหมว่าสิหมานหรือบ่หมาน ครับ กลับบ้านนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ